สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะทุกคนวันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าสดใสพาใจสุขสันต์เป็นไงกันล่ะ ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดกันแล้วใช่ไหมไปเที่ยวกันแล้วใช่ป่ะ แต่มาดามเมาส์อยู่กรุงเทพว่ะ อยู่ทำไม ก็อยู่ทำคลิปให้พวกเธอดูไงนะคะ <laughs> ดูดีป่ะ ดูดีป่ะ กลับมาพบกันแล้วกับมาดามเมาส์นะคะ กับคลิปนี้คลิปแต่งหน้ารับวันสงกรานต์ปีที่แล้วนี่แบบว่า ได้การตอบรับดีนะ ทุกๆคนก็จะแบบว่าปีนี้มาถามมาดามเมาส์เมื่อไหร่จะทำวะคลิปรับวันสงกรานต์คือแบบว่าผลัดมาหลายวันมากวันนี้ถึงแบบเลิกดีแบบด่วนๆเลยก็เลยมาถ่ายให้นะคะ คลิปแต่งหน้าวันสงกรานต์ของมาดามเมาส์วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมาแนะนำว่าเฮ้ยควรใช้เครื่องสำอางยังไง แล้วก็แต่งหน้าอย่างไง เพื่อที่จะแบบว่าเฮ้ยติดทนนานกันน้ำเขาเรียกอะไรแต่งหน้ากันน้ำเย้ยฟ้าท้าสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นยังไงนั้นนี่แต่งมาได้ลุคนี้นะคะ โอเคไหม การแต่งหน้าของมาดามเมาส์สำหรับสงกรานต์นะคำนิยามของมาดามเมาส์ก็คือแต่งแล้วต้องดูแบบว่าสุขภาพดีดูแบบว่าเฮ้ยยิ่งฉาดน้ำสาดน้ำแล้วดูแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่อายุ 30 กว่าๆขึ้นไปแบบมาดามเมาส์อย่างนี้ การแต่งหน้าให้ดูลุคสวยสุขภาพดีแบบผิวใสๆเงี้ย จะให้แบบทาปากแล้วทาทิ้นจบมันไม่ได้เปล่าวะ <laughs> คือแบบทั้งรอยทั้งริ้วกระฝ้าไฝมันมาแล้วไงเธอ แต่ถ้าแบบเป็นลูกสาวเนี่ยเนาะสัก18 19อย่างเงี้ยเอาเถอะแค่ทาทิ้นทาปากอะแล้วก็ทาแก้ม แล้วก็กรีดอายไลเนอร์นิดนึงเธอก็ไปเปรี้ยวได้แล้ว แต่สำหรับ มาดามเมานะ <laughs> คิดว่าน่าจะมีหลายคนที่มี ปัญหาคล้ายๆกันนะคะ ฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยก็คือเป็นการแต่งหน้าที่ทำยังไงให้ผิวดูสุขภาพดี ติดทนนาน กันน้ำนะคะ แต่ว่าไม่เยอะมากจนกลายเป็นนางโชว์โอเคปะ ยังมีอะไรใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนั้น แล้วก็แต่งหน้ายังไง เดี๋ยวตามไปดูในคลิปเลยค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลย มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์วันนี้ก็คือจะมีกันแดดแน่นอน กันแดดปกติมาดามเมาใช้ตัวนี้มีเวียซัน SPF 50 นะ แต่ด้วยความที่มันไม่ water resistant ว่ะ ใช้ตัวนี้แทน โฮโฮ สุดยอดแห่งกันแดดนะคะ Banana Boat Ultra Protect สีเขียว ใช้กับหน้าด้วยค่ะวันนี้ แล้วก็เครื่องสำอางวันนี้นะ การแต่งหน้าของในส่วนของสงกรานต์กันน้ำอย่างนี้ใช่ปะมันต้องใช้เครื่องสำอางที่เป็นครีมอะ ที่เป็นส่วนผสมเบสอะคือน้ำมันอะส่วนพวกปากพวกอะไรเงี้ยก็ต้องดูที่ว่าส่วนผสมที่มันเป็นแว็กซ์เยอะๆ เพราะพวกนี้มันจะไม่ละลายน้ำหรือละลายช้ากว่าที่มันเป็นเบสน้ำนะคะ เพราะนั้นวันนี้มาดามเมาก็จะใช้ทุกอย่างเป็นครีมหมดเกือบหมดเลยนะคะ ที่สำคัญตัวนี้มาเริ่มที่ การรองพื้นการ base กันก่อนนะคะ เริ่มที่ base กันก่อน base มาดามเมาส์ใช้ตัวนี้เป็น primer นะคะ primer ช่วยให้มันเครื่องสำอางมันติดทนนานนะของ KMA Satin Touch นะคะ อย่างที่2ก็คือในส่วนของกันในส่วนของ Foundation เดี๋ยวนี้ใช้เป็น stick ไม่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมาดามเมาส์ใช้ Foundation stick เลยใช่ป่ะ เพราะเป็นคนผิวแห้งไง แต่ทีนี้ <laughs> มันกันน้ำไง มันต้องจำเป็นต้องใช้ว่ะ แต่มันมีวิธีแก้คือ Foundation Stick เนี่ยมันมักจะตกร่องสำหรับคนที่มีริ้วๆ ถูกไหม มาดามเมาส์ผิวแห้งไงอีริ้วเนี่ยมีเยอะมากก็เลยแบบใช้ตัวนี้เป็น Face Volumer ของ Etude ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็มาใช้ตัวนี้เป็น Foundation Stick ของ Giffarine ดีงามมาก 150 บาทเธอ แท่งละนะ Blush on ก็ไม่ใช้ผง ไม่ใช้เป็นแป้งเป็นฝุ่นนะ ใช้เป็นครีมเหมือนกัน KMA Blush on วันนี้ใช้สีชมพูนะ ปกติไม่ค่อยได้ใช้ แป้ง Translucent ตัวนี้ใช้เพื่อให้ไอตัว Foundation Stick อะมันเซตตัวเฉยๆเพราะว่ามันโดนน้ำแค่ 2-3 ครั้งก็ไปแล้ว เพียงแต่ว่ามันจะทำให้ตัว Foundation Stick มันเซตตัวอยู่ได้นานขึ้น แล้วก็แน่นอนใช้ Foundation แบบครีมต้องมีตัวฟองน้ำเกลี่ยนะคะ มาดูอันต่อไปก็คือตาก็ใช้เป็นของ Maybelline Color Tattoo คือเป็นครีมเหมือนกันนะคะ Eyeliner ของ MEE มีกันน้ำนะคะ มาสคาร่า L'Oreal Paris นะคะ ตัวนี้มันชื่อ Architect Flawless นะคะ กันน้ำเป็นมาสคาร่าคิ้วของ Mistine อ๋อ และที่สำคัญแต่งตาต้องใช้ primer ตาของ Revlon ด้วยนะก็ลืมไปอีกอันนึงคือ วันนี้มาดามจะถมคิ้วด้วย gel liner นะ เพื่อความคงทน มาเริ่มแต่งกันเลย มาดามเมาลงครีมบำรุงนะคะ ลงกันแดด แล้วก็จะเป็น Face Volumer Face Volumer ไว้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือต่อด้วยนี่เลยเป็น Primer นะคะ Primer ก็ใช้มาดามเมาใช้ประมาณเม็ดเท่าถั่วเขียว ใช้ประมาณ 2 เม็ด เนี่ยอันนี้อีกเม็ดหนึ่ง เราก็เกลี่ยค่ะ นอกจากจะทำให้เครื่องสำอางมันอยู่ติดทนนานแล้วเธอ มันยังทำให้หน้าของเราแบบว่าดูเรียบเนียนขึ้นด้วยนะ เนี่ยมันก็จะแบบปรื๊ดๆลื่นๆ แต่งหน้าง่ายขึ้นอีกหนึ่งระดับ อะไรอย่างนี้นะคะ ต้องรอมาเซตตัวก่อน วันนี้การแต่งหน้าของมาดามเมาส์ก็จะเน้นแบบในแนว <laughs> จะว่ายังไงดี ไม่ใช่อาคาซ่าเดินถนนอะไรอย่างนี้ใช่ปะคือการแต่งหน้าไปเล่นน้ำอะประโคมสนจะประโคมขนตาสองแผงมันไม่ได้ใช่ปะเธอ แต่แบบเฮ้ยปล่อยผิวใสๆ คือหน้าฉันมันเลยวัยนั้นมานานแล้วอะค่ะ มัน <laughs> มีตำหนิเยอะมากเธอ ฉะนั้นก็ต้องแต่งให้ปกปิดริ้วรอยแห่งอารยธรรมของดิฉัน แต่ว่าดูไม่มากจนเกินไปจะเป็นนางโชว์กลางถนนนะคะสำหรับใครที่ลุคชอบลุคใสๆแบบอีฉันคิดว่าลุคนั้นมันเหมาะคนแบบว่าผิวดีมากๆ คือไม่อยากแต่งหน้าเลยมาดามเมาส์หนูแค่แต่ ลิปสติก tint color อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปเล่นได้แล้วเนี่ยหนูไม่ต้องอะไรมากใช่สิเธอยังเด็กนี่ ใช่สิผิวเธอดีไม่ใช่ฉันนะฉันต้องปกปิดค่ะอ่ะมาต่อกันนี่คือเมาค่าเวลาให้ primer มันเซ็ตตัว <laughs> ตอนเธอแต่งหน้าเหมือนกันนะลง primer ปุ๊บเธออย่าลงรองพื้นปั๊บเลยนะไม่งั้นแบบมันไม่เซ็ตตัวพอเกลี่ยปุ๊บเป็นก้อนค่ะพินาศมากนะคะโอเคต่อไปเราก็จะลง Foundation Stick กันแล้วนะคะของคิฟฟารินเขาบอกว่าตัวนี้นี่ไปถอยมาเพื่อการนี้เลยนะเพราะปกติไม่ค่อยใช้ Foundation Stick ว่ะลงตรงไหนบ้าง มาดามเมาส์ซื้อมา2เฉดเธอ เฉดแรกก็คือเฉดที่มันเข้มกว่าสีผิวอ่ะอันนี้คือเข้มกว่าสีผิวอันนี้ขาวกว่าสีผิวไม่มีอะไรพอดีเลย <laughs> อีขาวๆเนี่ยลงตรงจุดที่อยากจะทำให้มันดูนูนเต็มโอเคอย่างเช่นใต้ตา โบโบเงี้ย ให้มันดูนูนเต็มมีร่องปากให้มันดูนูนเต็มลงค่ะอยากหน้าผากหนกนูนนิดนึงไม่ต้องไปถ่ายแพลตฟอร์มที่เกาหลีแพลตฟอร์มหน้าผากนะคะก็เอาอีนี่แหละทำให้มันดูนูนขึ้นมาแล้วใช้ตรงเนี้ยไอ้สีที่เข้มกว่าในส่วนที่ต้องการที่อยากให้มันแบบเป็นเงาเงาหายไปอย่างเช่นเหนียง <laughs> เหนียงนะคะโอ้หน้าบ้านกว้างอย่างนี้ก็เติมดูให้มันดูไรผมมากนิดนึง สวยหลอกลวงโลกอ่ะมาเริ่มกันเลย ส่วนนี้คือส่วนที่มาดามเมาส์อยากให้นูน <laughs> ซึ่งประกอบไปด้วยหน้าผากตรงนี้นะคะจมูกนี่เพราะจมูกเป็นรูปพระจันทร์พระจันทร์เสี้ยวด้านข้าง <laughs> แล้วก็ขมับ คนที่อายุแบบอยู่สูงๆขึ้นนะประมาณ 30-40 อะไรเงี้ยขมับจะเริ่มยุบตัวลงทำให้โครงหน้าเปลี่ยนเธอไม่สังเกตใช่ไหมฉันรู้แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันทำให้โครงหน้าเราเปลี่ยนนะคะฉะนั้นขมับมันจะต้องแบบว่าเฮ้ยเติมเต็มนิดนึงใต้ตาอันนี้สำคัญ ตรงนี้ร่องแก้ม นะคะปากแล้วก็ข้างล่างนี้คืออยากให้หน้ายาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเธอมาต่อด้วยตรงนี้เลยไฮไลท์นะคะไฮไลท์ก็แบบ ไฮไลท์หน้าบ้าน อย่างนี้นะคะ แล้วก็เฮ้ยมาเสริมในเมื่อเสริมจุดนูนเราก็ต้องเสริมจุดเงาให้มันแบบดูแบบเฮ้ยมันสูงโค้งขึ้นจริงๆด้วยอย่างนี้กับจมูกอะนะคะ เราก็ได้ในส่วนที่แบบเราต้องการละทีนี้เราก็จะมา blend ทุกอย่างให้มันเข้ากันโดยใช้ฟองน้ำหมาดๆนะคะมาดามเมาส์ฉีดน้ำแร่เข้าไปละมันก็จะได้ฟองน้ำหมาดๆตามที่ต้องการเห็นไหมวิธีการ blend นะคะอย่าลาก tap เอาลูก tap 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 ให้มันกระจายก่อนกระจายเสร็จหมดแล้วจะลากก็ลากได้นิดหน่อยนะ แต่ตอนแรกที่เกลี่ยเลยต้อง tap ก่อน อันนี้แล้วแต่เทคนิคของใคร สูตรใครก็สูตรใครนะบางคนแบบว่าเฮ้ยชอบ blend ให้มันแบบว่า blend มันด้วยกันเลยอะ แต่มาดามเมาส์ชอบ blend ทีละอย่างแล้วค่อยมา blend รวมกันว่ะ Blend เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นไงคะ หน้าดูมิติ มีมิติลี้ลับขึ้นปะ <laughs> ต่อไปมาดามเมาก็จะแบบเฮ้ยลงแบบ rouge นิดนึง ก็คือแบบ blush แบบครีมอะไรเงี้ยนะคะ แบบว่า ยิ่งจางน้ำแล้วมันก็ยิ่งฉ่ำนะเธอ อันเนี้ย แนะนำเลยแนะนำ เห็นไหมดูมุ้งมิ้ง <laughs> น่ารัก หลอกลวงโลก ฉันบอกแล้ว ผู้ชายต้องกลัวฉัน ตอนแต่งหน้าคือไม่รู้ไงว่าอีกใต้เครื่องสำอางเนี่ยคืออะไร <laughs> นะ เห็นไหมคะ หน้าก็เลยจะแบบเฮ้ยดูนุก แวววาวฉ่ำวาวขึ้นมา ทีนี้ก็ตามด้วย translucent powder นะคะจำไว้ว่าลงเพื่อให้แป้งเซ็ตตัวนะคะ คือไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรในส่วนของการกันน้ำเลย แค่จะทำให้มันเซ็ตตัวเท่านั้นเองนะคะ ฉะนั้นอย่าหนักลูก <laughs> เอาพอประมาณ เอาพอแบบว่าดูดซับประมาณได้ประมาณนึงแล้วก็เซ็ตตัวก็พอนะคะ ถ้าปกติเนี่ย คนก็จะเห็นว่าเฮ้ยมาดามมาจะใช้แปรง tap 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 แล้วก็ปัดปัดปัดใช่ไหมคะ อันนั้นใช้กับรองพื้นแบบน้ำไง อันนี้แบบว่าแบบครีมมันมีความหนืดกว่า ต้องใช้พัฟในการช่วยด้วย เห็นนะน้องจะดูมีมิติขึ้นมาเห็นไหมคะ <laughs> ที่มันต้องมีคนอยากตบฉันชัวร์เลยว่ะ จากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ การ เขียนคิ้ว นะคะ เขียนคิ้วเนี่ยมาดามเมาก็จะแบบว่าเฮ้ยต้องเขาเรียกฉีกกฎแห่งการแต่งคิ้วไปนิดนึงนะวันนี้ เพราะว่ามันใช้เครื่องสำอางแบบธรรมดาที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันไม่ได้ว่ะครั้งเนี้ย ก็จะใช้ gel liner นะคะ ของ Maybelline นี่แหละสีน้ำตาล นี่คือแบบว่าเอาเท่าที่มีในกลุ่มแล้วก็ใช้แปรงหัวตัดอย่างนี้ ร่างหัวคิ้ว จริงๆวันนี้งานคิ้วคือแบบเป็นงานตามคิ้วที่เรามีเลย ไม่ได้แต่งเติมมากนะ ฉะนั้นวาดตามรูปคิ้วตัวเอง อันไหนที่แหว่ง อันไหนที่ขาดก็เติมเข้าไปแค่นั้นเองเธอ ได้คิ้วมาแล้วเธอ ทีนี้เนี่ยก็คือแบบว่า ปัดให้ขนคิ้วมาแบบดูเรียงตัว เรียงสวย แล้วก็เวลาเจอน้ำมันจะได้ไม่ตกเร็วอะนะ ใครมีมัสคาร่ากันน้ำสีน้ำตาล หรือถ้าผมเป็นสีดำเนี้ยก็ใช้มัสคาร่าที่ปัดขนคิ้วแล้วปัดได้เลยนะคะ ใช้ได้เหมือนกันเธอเอ้ย ต้องซื้อใหม่เยอะ วันก่อนมีลูกสาวส่ง inbox มาถามบอกว่าคุณแม่คุณแม่หนูมาต่างจังหวัดกลับบ้านเนี่ย แล้วก็ลืมเอา ครีมรองพื้นไปค่ะ นั่นน่ะเสร็จนั่นคือแบบว่าสิ่งสำคัญเลยนะลูกสาวที่เราต้องอยู่ด้วยกัน <laughs> ทำยังไงดีหาซื้อในเซเว่นคุณแม่แนะนำอันไหนดีมาดามเมาก็เลยบอกไว้ว่าเฮ้ยเอายี่ห้อที่มันแบบดูเหนียวเหนียวหน่อยอะที่แบบว่าพวก BB ก็ได้อย่างอันที่เราที่มาดามเมาเคยรีวิวให้ดูอันนั้นว่าชินเน่ป่ะเออนั่นแหละอันนั้นก็โอเคนะคือมันทำให้ มันละลายน้ำยากด้วยความที่มันมีส่วนผสมของน้ำมันเยอะอะ เอ๊ะนะคะ ดูสุขภาพดีป่ะ <laughs> จริงๆแล้วริ้วอยู่ข้างใต้เต็มเลยค่ะ ต่อมาเราก็มา แต่งตากันนะคะตาของมาดามเมาส์วันนี้คือแบบเน้นง่ายๆไม่ต้องสีสันอะไรมากนะแต่ถ้าเกิดใครชอบ colorful ก็แนะนำให้ใช้เป็นพวก อายแชโดว์แบบครีม ก็จะช่วยให้มันแบบ long lasting ได้เยอะมากขึ้นนะคะ มาดามเมาส์ก็จะใช้สีนี้เลยสีทองแต่ด้วยความที่ถ้าเกิดใครซื้อไอ้ตัวนี้ของแบบมาดามเมาส์คงเป็นเหมือนกัน Maybelline Tattoo เนี่ยคือมันแห้งแล้วมันก็จะเกลี่ยแล้วเป็นก้อนๆใช่ป่ะมาดามเมาส์ก็ง่ายๆค่ะใช้ ปิโตรเลียมเจลลี่หรือวัสลีนนี่เองผสมเข้าไปนะคะมันก็จะได้เนื้อที่แบบว่าเฮ้ยดูเกลี่ยง่าย ดูกระจายตัวได้ดีขึ้นนะแล้วก็แบบเฮ้ยผสมกันแบบผสมบนฝ่ามือแล้วก็ จัดการค่ะ โอ้ยลืมบอกเมื่อกี้มาดามเมาส์ลง eye primer ไปแล้วนะ เพราะว่ามันต้องรอให้เซ็ตตัวด้วยเหมือนกันก็เลยลงไว้ก่อนนะคะ มันก็จะได้แบบเปลือกตาที่มันวิงวิงอลิงอลิงอย่างเงี้ยนะคะมาต่อกันที่หัวตานะคะเพิ่มประกายแบบบริงอลิงเพื่อทำให้ตาเราแบบดูสดใสนะซึ่งบางทีแล้วดิฉันก็รู้คิดว่า เมื่อคืนก่อนสงกรานต์อ่ะเธอก็จัดกับเราใช่ไหมล่ะตื่นเช้าขึ้นมาก็แบบเฮ้ยตาโรยอะไรอย่างงี้นอนดึกใช่ไหมเราก็แบบว่า จัดใต้ตาให้ดูบริงบริงอลิงอลิงขึ้นมา แต่ครั้งนี้มาดามเราจะแบบเพิ่มที่กลางตาบนด้วย จากนั้นเนี่ยเราก็ดัดขนตาจริงๆแล้วคือแบบว่า ไม่บางคนเขาใส่ขนตาเล่นน้ำได้นะ แต่มาดามเราใส่ไม่ได้ว่ะ รู้สึกว่าแบบใส่แล้วมันยิ่งจางน้ำยิ่งหนักว่ะแล้วมันก็จะยิ่งแบบ บึ๋งลงมาเร็วขึ้นฉะนั้นให้แก้ปัญหาด้วยการใช้มาสคาร่าที่มันช่วยต่อขนตาให้ยาวขึ้นแล้วก็ที่สำคัญต้องกันน้ำด้วยนะเธอ มาสคาร่าที่เป็นแบบว่าเฮ้ยเนื้อไฟเบอร์ที่ต่อขนตาอันนั้นก็โอเคมาดามมาว่าสำหรับสงกรานต์นะโอเคกับการต่อขนตาปลอม อ่ะฮะแล้วก็อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายค่ะเธอคือขั้นตอนของการ ทาลิปสติก ก็แบบแนะนำให้ใช้สีสดๆหน่อยนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงลิปกลอสค่ะ ลืมบอกเพราะอะไรจริงๆลิปกลอสจะทำให้กันน้ำได้ก็จริงนะแต่พอมันเจอสภาพอากาศร้อนอะเธอสังเกตไหมมันจะเหมือนมันละลายอะ แล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าเข้าปากเราได้ง่ายกว่าเดิมค่ะ ก็เลยใช้แบบพวก moisturizer หรือ moisturizer lipstick อะไรเงี้ยโอเคอยู่ ด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยก็อยากให้เมื่อกี้แก้มเนี่ยใช้สีชมพูใช่ป่ะแต่ก็อยากให้มีประกายส้มๆหน่อยๆแลดูอยากได้หลายสิ่งเยอะสิ่งเหลือเกิน <laughs> ก็เอาลิปสติกนี่แหละค่ะจริงๆอ่ะแก้มอ่ะเดี๋ยวมันก็จะระเรื่อกว่านี้เพราะเธอจะโดนแดดนะคะ แล้วก็เพิ่มประกายให้ที่ปลายตานิดนึงเพราะว่าเฮ้ยเมื่อกี้นี้ เราแบบว่าไม่มีสีเลยใช่ป่ะมีแต่แบบสีทองอะไรเงี้ยดิฉันก็จัดเซตส้มเข้าไปสิคะ ปลายตาเองปลายตาอย่างเดียวนะเธอ อย่ากว้างใหญ่ไพศาลมาก ตามด้วยน้ำแร่ค่ะ ปล่อยให้มันเซ็ตตัวนิดหน่อยก็จะโอเคขึ้นนะคะมาแล้วเราก็เตรียมตัวออกไปเล่นสงกรานต์กันนี่ ทรงผมก็เก๋ไก่สไลเดอร์เชียวเธอ <laughs> นะ โอเคทีนี้ เราแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ยแต่ว่าเฮ้ยการแต่งหน้าของเราถึงมันจะเทพขนาดไหนนะ 4-5 ชั่วโมงอ่ะมันก็ไปเธอแล้วฉันคิดว่าทุกๆคนอาจจะเล่นสงกรานต์แบบมาดามเมาส์คือโหดอ่ะเล่นบางทีเล่นแบบถึงทุ่ม2 ทุ่มอย่างเงี้ยตัวเปียกเปียกแล้วแห้งแห้งแล้วเปียกอย่างเงี้ยก็เล่นค่ะน่าจะแต่ว่าปัญหามันคือหน้ามันจะสบไงเพราะว่าเครื่องสำอางบางทีให้เทพแค่ไหนมันก็ไม่ได้ติดทนขนาดนั้นนะมาดามเมาส์ก็เลยมาแนะนำว่าเฮ้ยเราจะจัดเซตอะไรไปติดตัวไปเพื่อจะไปเตรียมไป แปะระหว่างวันบ้างสิ่งที่แนะนำตัวแรกเลยคือลิปสติก คือต้องไม่เยอะชิ้นแต่ใช้ได้หลายๆอันลิปสติกก็คือใช้ปากกับแก้มได้ใช่ปากก็เอาไปหนึ่งตัวนะคะสิ่งที่สองก็คือถ้าเกิดว่าเฮ้ยมัน เลอะมันเลอะใต้ตาอย่างเงี้ยมาดามเมาก็เลยจะแนะนำให้ทุกคนแบบว่าพก ตัวไอเนี้ย Make up Remover ไปด้วยนะคะแต่ว่าจะเอา Make up Remover แบบใหญ่ๆไปอ่ะมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะแนะนำนี่เลยค่ะ คือในกันแดดเนี่ยนะมันมีน้ำมันไงเธอ พอมันมีน้ำมันปุ๊บเธอจะสามารถใช้มันอะ ล้างได้เว้ยล้างไอ้แพนด้าไอข้างล่างอะแต่ว่าเธอต้องพกไอ้นี่ไปด้วย cotton bud หน่อยนึง แล้วก็กันแดดอันนึง เนี่ยแค่นี้เธออยู่ได้แล้วอะนะเซตของมาดามเมาส์ง่ายมาก cotton bud กันแดดแล้วก็ลิปสติกหนึ่งแท่งค่ะ จบเรื่องแค่นี้เธอก็สวยได้ทั้งวันแล้วอาจจะแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดใครอยากได้มากกว่านี้จะมีอายไลเนอร์ติดไปก็ตามสะดวกเลยนะคะแต่มาดามเมาส์ เนี่ยแค่เนี้ยพอละชีวิตเดย์แล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่าลุคเนี้ยจะแต่งหน้าลุคเนี้ยมันจะกันนานได้จริงไหมตามไปดูช่วงหน้าเลยจิ๊ ทีนี้เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของหน้ากันว่าเฮ้ยมันจะอยู่ทนอยู่นานเย้ยฟ้าท้าสงกรานต์จริงป่ะเธอมาดามเมาส์มีตัวช่วย ตกใจใช่ไหมคิดว่าดิฉันจะไปแบบว่าเฮ้ยเข้าห้องน้ำวันนั้นเอาฝักบัวราดหน้าอย่างงี้ใช่ปะไม่เธอฉันขี้เกียจ <laughs> ฉันขี้เกียจย้ายกล้องไปในห้องน้ำฉะนั้นฉันมีหม้อค่ะบ้านฉันมีหม้อนะฉันก็เลยจะเอาหม้อเป็นตัวช่วยในการทดสอบประสิทธิภาพหน้าของฉันอย่างนี้ว่าอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะอย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าเฮ้ยเธอเจอแบบ เจอสาดน้ำจากหนุ่มๆอะไรเงี้ยนะแบบว่าสาดเล็กๆเบาๆบางๆพอน่ารักน่ารักแบบอย่างเงี้ย ก็จะแบบว่าเฮ้ย เห็นปะไม่สะทกค่ะอยู่ได้นะคะซับครั้งแรก เป็นไงโอปะล่ะ ครั้งแรกก็เป็นอย่างเงี้ยโอ้ยถ้าแบบมาอีกลูกนึงตายละสวย เรตติ้งดี โดนสาดตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยนะคะก็แบบเอ้ยไม่หวั่นเห็นปะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นท้ายๆวันล่ะเธอท้ายๆวันที่แบบว่าเฮ้ยทุกๆคนแบบระดมสาดเธอทุกๆคนจะแบบว่ารู้สึกแบบหวังดีอยากที่จะแบบว่าสระผมแล้วล้างหน้าให้เราอย่างนี้มันจะเป็นยังไงใช่ป่ะมันก็จะไม่ได้มาเป็นแบบใสๆสวยๆอย่างนี้แล้วนะมันก็จะมาแบบว่าเฮ้ย เป็นการสาดอะค่ะเป็นการแบบว่า เป็นการมหกรรมของการ สาดน้ำนะคะเปรียบเสมือนว่าเราเป็นช้างจังหวัดสุรินทร์ที่อยู่ในอากาศร้อนอย่างเงี้ยระดมสาดเข้ามา มาดามเมาส์ก็จะทดสอบให้ดูนะ เริ่มเลย1 2 3ฮึบ เป็นไงอยู่ดีปะ ครั้งที่2 1 2 3ฮึบ จะเห็นว่ามันจะมีเริ่มมีเครื่องสำอางที่ ปลดระวางคือแบบถึงอายุไขเห็นไหมแต่ทีนี้อย่างที่มาดามเมาส์บอกว่าให้จัดเซตเครื่องให้จัดเซตตัวเนี้ยถุงยางชีพไปด้วยใช่ป่ะมาดามเมาส์ก็จะมาลองให้ดูเลยว่าเฮ้ยมันช่วยได้จริงๆนะคะกับการใช้ cotton bud และครีมกันแดดแค่เนี้ย แค่เอาครีมกันแดดนะแตะ cotton bud แล้วก็ ปาดเบาๆ เฮ้ยสวยเหมือนเดิมป่ะ <laughs> เห็นไหมคะ ก็หวังว่าทุกๆคนนะจะชอบกับลุค Water Resistant in Songkran Day ของมาดามเมานะคะ ดิฉันภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอว่ามันอยู่ได้นานจริงๆนะลุคนี้ และสำหรับคนที่แบบว่าผิวไม่ได้ ดีมาตั้งแต่เกิดเลยเลิศเลอมาตั้งแต่เป็นสาวอย่างเงี้ยมาดามเมาก็ขอการันตีว่า Stick Foundation เอาอยู่จริงค่ะ นะโอเค แต่ว่าในเรื่องของงานสงกรานต์เนี่ยมาดามเมาก็แบบว่าเฮ้ยเป็นห่วงลูกสาวนะลูกสาวไปท่องไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบว่า เฮ้ยแนะนำนิดนึงลูกสาวที่ใส่ contact lens นะคะมาดามเมาอยากให้หลีกเลี่ยง avoid contact lens in Songkran day โอเค <laughs> เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่า วันสงกรานต์เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาเอาน้ำอะไรมาสาดเราถูกไหมไหนจะโป้งไหนจะแป้งไหนจะสีอีกเธอฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถเลี่ยง contact lens ได้มันก็จะดีมากเพราะว่าตัว contact เนี่ยมันจะทำให้เชื้อโรคมันเติบโตในดวงตาของเราได้เร็วกว่าปกตินะถ้ายังไงเปลี่ยนเป็นแว่นสีๆเอาก็ได้นะคะเพื่อที่ป้องกันตาของเราไม่ให้โดนน้ำนะแต่วันสงกรานต์หลีกเลี่ยง contact lens นะคะอย่างที่สองก็คือเสื้อในค่ะลูกสาวทุกคนต้องใส่เสื้อในถูกปะ หรือใครไม่ใส่ <laughs> ใส่ เสื้อชั้นในนะคะมาดามมาขอแนะนำให้มันเป็นให้ใช้แบบพวก sport bra หรือบราที่มันแบบว่ามีสีเข้มๆหน่อยหรือมีฟองน้ำ หนาๆหน่อยไม่ใช่ up size นะเธอแต่ว่ามันจะช่วยบังทรงของเราได้และที่สำคัญมันไม่มีโครงเหล็กเพราะว่าโครงเหล็กถ้าเกิดมันจังน้ำนานๆเธอก็รู้มันจะเป็นยังไงถูกไหมและอีกอย่างนึงก็คือ ผิวเราพอจังน้ำนานๆปุ๊บผิวมันจะอ่อนบางทีโครงเหล็กมันก็กดทับหนังเรามันจะกลายเป็นแบบเป็นแผลเป็นรอยไปอีกนะอันต่อไปก็คือเสื้อผ้านะเสื้อผ้าก็หลีกเลี่ยงสีขาวหน่อยเธอเอ้ยไม่ต้องโชว์มากนะคะเราเป็นผู้หญิงสวยเราดูดีมีคุณค่าโชว์บ้างวับแวมพอ <laughs> ต้องโชว์เยอะขนาดนั้นเอาพอสวยๆพออย่าถึงกับไร้ค่านะคะเธออ่ะที่สำคัญก็คือเตรียมซองกันน้ำไปด้วยถุงยังชีพนู่นนี่นั่นนะคะอันนี้สำคัญใส่กระโปรงกระเป๋าไปหรือคล้องคอไประวังทรัพย์สินก็ด้วยนะคะและมาดามเมาก็หวังว่าทุกคนคงจะสนุกสนานในงานวันสงกรานต์นี้นะคะแล้วก็ขออนุโมทนากับทุกคนที่กลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่ทำบุญวันสงกรานต์สาธุพรุ่งนี้เป็นวันสงกรานต์จริงแล้วมาดามเมาก็คงจะไปทำบุญที่วัดเหมือนกันนะคะก็สุขสันต์วันปีใหม่นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆๆๆๆสาธุ คลิปนี้มาดามเมา ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ย